หญิงหนีบไข่เจียวให้คนงานใครรู้หลังคารั่วกระทันหัน คนงานหลบไม่ทันไข่เจียวตกลงบนพื้นเปื้อนโคลนผู้หญิงจะไปเปลี่ยนใหม่ ให้เพื่อนคนงานบ้านๆกลับโบกมือเป็นแถวหยิบไข่เจียวในน้ำมาลวกยัดปากแบบไม่แคร์ฉากอบอุ่นหัวใจนี้ทำให้ทุกคนหัวเราะกันใหญ่ แต่ไม่กี่วันต่อมาเมื่อผู้หญิงถูกหญิงชราคนหนึ่งใช้ไข่ ทุบจนกระเด็นคนงานที่เมื่อกี้ยังกินข้าวอยู่กลับเงียบกริบผู้หญิงก้มลงขอโทษไม่หยุดที่แท้ลูกชายของหญิงชราคือคนงานที่เสียสละเพื่อช่วยสามีของผู้หญิงที่ติดอยู่ในอุโมงค์เรื่องนี้กลายเป็นข่าวครึกโครมอย่างรวดเร็วคนทั้งประเทศกำลังตั้งคำถามว่าทำไมต้องใช้กำลังทั้งประเทศไปช่วยคนที่มีชีวิตและความตายไม่แน่นอน ในที่สุดแกนนำก็โหวตให้ละทิ้งการช่วยเหลือนักพัฒนายังขู่ว่าผู้หญิงจะเซ็นยินยอมสละความช่วยเหลือและเซ็นชื่อด้วยตัวสั่นเพื่อความปลอดภัยของลูกสาวคนงานในอุโมงค์ได้ยินข่าวพากันหยุดทำงานผู้หญิงถูกบังคับให้ประกาศให้คนทั้งประเทศทราบทางวิทยุว่าเธอเป็นคนละทิ้งความช่วยเหลือโดยสมัครใจแต่พูดอะไรไม่ออกเธอกลัวว่าสามีจะยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่สามารถรอความช่วยเหลือได้อีกต่อไปและในเวลานี้สามีของเธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆแม้ว่าโทรศัพท์จะไม่มีสัญญาณแต่วิทยุในรถของเขายังใช้ได้เขาที่ยืนหยัดอยู่ในความมืดเป็นเวลาครึ่งเดือนกลับได้ยินข่าวร้ายเช่นนี้เขาไม่เต็มใจคว้าไฟฉายและเดินโซเซออกจากรถเพื่อพยายามขุดทางรอดในซากปรักหักพังแต่ยังไม่ได้ปีนออกไปไกลนักก็มีเสียงระเบิดมาจากอุโมงค์ข้างๆเขาคิดไม่ถึงว่าเบื้องบนไม่เพียงแต่ละทิ้งการช่วยเหลือแต่ยังฝังเขาทั้งเป็นด้วยด้วยความสิ้นหวังเขารีบกลับไปที่รถและบีบแตรอย่างสิ้นหวังเพื่อบอกข้างนอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่นอกอุโมงค์คนงานที่ไม่รู้เรื่องกำลังเตรียมระเบิดครั้งที่สองในช่วงเวลาสำคัญกัปตันก็พบสัญญาณจากเครื่องตรวจสอบที่ทิ้งไว้ในอุโมงค์พวกเขาเปิดฝาท่อระบายน้ำและแน่นอนได้ยินเสียงแตรเร่งรีบเขายังมีชีวิตอยู่มีข่าวมาคนงานรีบวิ่งออกจากหอพักปฏิบัติการกู้ภัยเริ่มใหม่ในชั่วข้ามคืนวันรุ่งขึ้นผู้ชายที่ติดอยู่เป็นเวลาสามสิบห้าวันได้รับการช่วยเหลือได้สำเร็จแม้แต่สุนัขที่เขาพามาด้วยก็รอดชีวิตมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ที่เกิดเหตุเดือดพล่านทันทีสื่อล้อมผู้ชายไว้แต่เมื่อเขาออกไปได้ยากเครื่องบินกู้ภัยกลับไม่ให้เขาขึ้นไปที่แท้ต้องรอรัฐมนตรีมาถ่ายรูปมีนักข่าวเห็นผู้ชายกำลังพูดกับหัวหน้าทีมจึงถามหัวหน้าทีมว่าประโยคแรกหลังจากได้รับการช่วยเหลือพูดอะไรกัปตันลังเลอยู่ครู่หนึ่งและตะโกนออกมาว่า เมื่อทุกคนตกตะลึงผู้ชายก็ยกนิ้วให้กัปตันอย่างไรก็ตามสิ่งที่รายงานในข่าวคือผู้ได้รับการช่วยเหลือขอบคุณรัฐบาลเป็นครั้งแรกประเทศใช้สิ่งนี้เพื่อเผยแพร่อย่างโจ่งแจ้งและความน่าเชื่อถือก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่วนกัปตันทีมที่พูดความจริงกลับถูกลดตำแหน่งเป็นยามและต้องเขียนทบทวนนับหมื่นคำไร้สาระจริงๆไร้สาระมาก